สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราก็อยู่กันในเกม One Punch Man The Strongest กันอีกเช่นเคยนะ วันนี้ผมก็จะมารีวิว ไอ ดี ผมในเซิร์ฟเวอร์ เซเว่น อีเลฟเว่น กันนะทุกคน อ่า ใครที่ได้ดูคลิปก่อนหน้านี้ผมผมก็บอกไว้แล้วนะว่า ผมจะเล่นเซิร์ฟเวอร์ถัดไปหรือก็คือเซิร์ฟเวอร์ เจ็ดหนึ่งหนึ่ง นั่นเองนะ ซึ่งวันนี้เนี่ยก็เป็นวันที่สองแล้ว หลายคนอาจจะสงสัยว่าพี่แล้วคลิปวันที่หนึ่งอยู่ไหน คือไม่ได้ทำทุกคน เออผมตอนแรกไม่ได้คิดว่าจะทำคลิปแบบเล่นเซิร์ฟใหม่วันที่หนึ่งวันที่สองวันที่สามเนาะ แต่ผมก็เพิ่งนึกได้ว่าเฮ้ยผมไม่ใช่คนที่แบบเล่นเซิร์ฟใหม่ไปเรื่อยๆนี่หว่า เออ ตั้งแต่ผมกลับมาเล่นเนี่ยผมก็เล่นเซิร์ฟเวอร์ สามสี่ เหมือนเดิมมาโดยตลอด และนี่ก็เป็นเซิร์ฟเวอร์ที่สองที่ผมกำลังจะเล่นนั่นเองนะทุกคน เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็ขอบันทึกเป็นความทรงจำหน่อยละกันเนาะว่าเป็นเฮ้ยมันเป็นเซิร์ฟเวอร์ที่สองที่ผมได้เล่นสำหรับเกมนี้นะทุกคน และสำหรับใครที่เป็นสายคุ้มผมขอแนะนำขั้นเทพ ร้านเติมเกม One Punch Man The Strongest ที่ถูกที่สุดณตอนนี้ การันตีจากคลิปร้านคูปองส้มที่ถูกที่สุด คุ้มที่สุด โดยลดสูงสุดถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยแพ็คราคา สิบแปด บาท ได้ถึง หก คูปองส้ม คือถ้าเติมไป เก้าสิบเก้า บาท เราจะได้คูปองส้มกลับมาถึง หนึ่งร้อยหกสิบห้า บาท และผมได้ดีลกับทางร้านขั้นเทพไว้แล้วว่า ร้านขั้นเทพจะต้องเป็นร้านที่ขายคูปองส้มได้ถูกที่สุด เพราะฉะนั้นห้ามพลาดเด็ดขาดนะทุกคน โดยเฉพาะคนที่เป็นสายคุ้มระดับ ขั้นเทพ ซึ่งใครที่อยากมาเล่นด้วยเนี่ยก็มาได้นะเซิร์ฟเวอร์ เจ็ดหนึ่งหนึ่ง อ่ะทุกคน มันเป็นเลขที่แบบ เซเว่น อีเลฟเว่น พอดีอะทุกคน นี่ไม่อยากจะขิงนะ คือเมื่อก่อนเนี่ยเซเว่นมันมีระบบสะสมแต้มใช่ไหม ซึ่งแต้มอ่ะมันไม่มีวันหมดอายุนะทุกคน แต่ตอนเนี้ยมันมีการปรับใหม่เนาะ ก็คือมีวันหมดอายุนั่นเอง ซึ่งเมื่อก่อนก่อนที่จะมีวันหมดอายุเนี่ย ผมสะสมแต้มได้เป็นหลักแสนนะคน ตอนแรกผมจะสะสมถึงหลักล้านแล้วค่อยไปแลกทีเดียว แต่ปรากฏว่ามันมีระบบหมดอายุซะก่อนเนาะ ผมก็เลยไม่ได้ทุกคน ซึ่งปัจจุบันเนี่ยผมก็สะสมได้แค่ประมาณหลักพันจนถึงหมื่นต้นๆ แค่นั้นเองนะ อ่า อันนี้ไม่เกี่ยวกับเกมเนาะ แต่ก็ขิงหน่อยละกัน เออ คือแบบเมื่อก่อนผม เอาว่าไม่เกี่ยวกับเกมเนาะ พักไว้ก่อน ต่อไปเนี่ยผมก็จะมารีวิว ไอ ดี ผมเนาะ ซึ่งสิ่งที่จะพูดเนี่ยคือ คืออะไรวะ เออ คือผมไม่เคยทำคลิปแนวนี้ <laughs> คือไม่รู้เลยว่าต้องพูดอะไรเนาะ เอาเป็นว่าเรามาดูในส่วนของสิ่งที่ผมซื้อแล้วกันเนาะ อ่า คือผมอะซื้ออะไรบ้างนะ สำหรับ ไอ ดี นี้นะ สิ่งที่ผมซื้อก็คือพลังงานทุกคน ผมซื้อพลังงานจนถึงแพ็ค สองร้อยห้าสิบ เพชร หลังจากนั้นผมก็ไม่ซื้ออีกเลยนะ แล้วก็ supply กำลังรายวันเนี่ย ผมซื้อแค่ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เพชรนะ เออ พอถึง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เนี่ยผมก็ไม่ซื้อแล้ว อันนี้ก็เหมือนกัน สองร้อยห้าสิบ ไม่ซื้อ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไม่ซื้อ แล้วก็จะมีโก้รายวัน อันนี้ซื้อทำภารกิจวันละ หนึ่ง แพ็คนะทุกคน แล้วก็ ก็ไม่มีแล้วเนาะ แล้วก็โซนของชำเนี่ยผมก็จะแลกแค่ใบรับรองระดับสอง หรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นใบรับรองเนี่ย อันนี้ผมแลกนะ แล้วก็พวกชิ้นส่วนฮีโร่สากลที่ใช้โกซื้อเนี่ย อันนี้ผมก็แลกนะ แต่พวกตาอะไรพวกเนี้ยผมไม่ได้แลกนะทุกคน ก็คือผมเป็นสายแบบงกเพชรเนาะ เพราะว่าเดือนหน้าเนี่ยเป็นเดือนธันวาคมแล้ว แล้วก็จะมีกิจกรรมคริสต์มาสกลับเข้ามานั่นเองนะคน ซึ่งใครที่ได้ดูคลิปผมแต่ปีแล้วเนี่ย ก็จะรู้ว่ากิจกรรมคริสต์มาสใช้เพชรเยอะมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยค่อนข้างงกเพชรนิดนึงนะทุกคน แล้วต่อไปก็จะเป็นต่อสู้ใช่ไหม อันนี้ผมก็จะแลกแค่ตั๋ว supply อัพดาวแล้วก็ตั๋ว supply อะไหล่นะ เพราะว่าที่เหลือเนี่ยผมมองว่า ไม่ได้อยากได้เนาะ อย่างเนี้ยจริงๆมันก็เหมือนจะดีในช่วงแรกๆ แต่ผมมองว่า เฮ้ย ไม่เอาแล้วกันขอดองไว้ก่อน เออ เพราะว่าเนี่ยค่อยไปแลกทีหลังก็ได้เห็นเปล่า มันแลกหมดก็ สี่ สี่พัน แล้ว ผมมีแค่ สามพันหกร้อย สัปดาห์หน้าดองไว้ก็อาจจะได้ หกพัน เจ็ดพันสองร้อย ผมก็กดซื้อหมดได้อยู่ดี คือผม ผมคิดว่าไอ้ที่เหลือเนี่ยมันมีราคาค่อนข้างแพง ซึ่งถ้าจะซื้อแบบเหมาๆเนี่ยไปซื้อสัปดาห์หน้าทีเดียวก็ยังได้ทุกคน เพราะฉะนั้นเนี่ยผมข้ามไปก่อน แต่สองเนี่ยคือถูกแล้วก็ดีด้วยผมก็เลยแลกก่อนนั่นเอง ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของกิล กิลเนี่ยผมไม่ได้แลกเลยนะ เออผมแบบดองไว้อย่างเดียวเลย เพราะว่าอย่างที่คุณเห็นเนาะว่าราคามันค่อนข้างแรง แล้วผมยังไม่รู้ว่าตอนเนี้ยผมต้องการอะไร คือถ้าสมมติผมจะเอานี้ใช่ไหม ผมก็สามารถเหมาสัปดาห์หน้าได้ เพราะว่าเหมาเนี่ยก็ใช้ประมาณ แปดพัน กว่า ซึ่งสัปดาห์เดียวผมดองได้แค่ หกพันเก้าร้อย เอง เห็นเปล่า เออ เพราะฉะนั้นผมก็เลยคิดว่า เอ้ย ค่อยเก็บไว้ก่อนก็ได้ ค่อยแลกทีเดียวก็ได้ ยังไงอันเนี้ยมันก็มีไม่พออยู่แล้วเนาะ ต่อไปก็เป็นในส่วนยีน อันเนี้ยยังไม่เปิด แต่ถ้าเปิดเนี่ยผมจะแลกการ์ดอัพดาวเนาะ แล้วก็น่าจะมีแค่เดียวแหละ เพราะว่ามันใช้เยอะ ใช้เยอะอยู่ สี่พัน แต่ถ้าเหลือเนี่ยผมก็น่าจะเอาเป็นการ์ด อี พี หรือว่าจะเอาตาระดับศูนย์ อันนี้ก็ต้องดูก่อนว่าตัวที่ผมจะเอาในอนาคตเนี่ย ตัว ยู อาร์ ที่จะเอาเนี่ยมันใช้ตานี้เปล่า ถ้าไม่ใช้ผมก็ไม่เอานั่นเองนะคน ต่อไปก็จะเป็นดวนนี้ยังไม่เปิดนะทุกคน ตัวรายวันพูดไปแล้วเนาะ รีบพูดไปหน่อย อันแน่นอนว่าอีกอย่างหนึ่งที่จะซื้อเนี่ยก็คือตั๋วดำ แต่เนี่ยค่อยซื้อหลังๆแล้วกันเนาะ เผื่อช่วงนี้มีเพชรต้องใช้อะไรยังไงนั่นเองนะ โซนโชว์อันนี้เป็นสายเติมผมไม่ซื้ออยู่แล้วนะ แต่ผมเป็นสายเติมนะบอกไปก่อน เออเป็นสายเติมนะ แต่นี้มาพูดแพ็คสายฟรีที่ผมซื้อก่อน ต่อไปก็จะเป็นโซนรางวัล โซนรางวัลเนี่ยผมซื้อแพ็คแผ่นเฉพาะก่อนเลยนะ อันนี้เป็นของเดือนนี้นะคน ใครยังไม่ซื้อรีบไปซื้อเลยนะ เดือนหน้าเดี๋ยวมันจะมาใหม่นั่นเองนะคน แล้วก็แพ็คพิเศษรายสัปดาห์เนี่ย อันนี้ผมซื้อหมดเลยนะ สามแพ็ค ผมคิดว่าผมน่าจะซื้อ สามแพ็คจนกว่าผมจะเลเวลประมาณ ห้าสิบ นะ เออ ประมาณ ห้าสิบ ใช่ไหม ผมขอดูก่อน นี่หมดนี้ หกสิบ ก็อาจจะประมาณจนถึงเวล หกสิบ แล้วกัน เออ คือเอาง่ายๆโซนรายวันเนี่ยผมไม่รู้หรอกว่าต้องซื้อเท่าไหร่ เพราะว่านี่เป็นการย้อนกลับมาเล่นเซิร์ฟใหม่ครั้งแรกในรอบ ห้า ปี ซึ่งผมก็ไม่ได้ไปศึกษาหาข้อมูลนะว่าเฮ้ยมันควรซื้ออะไรยังไงเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็ซื้อตามใจตัวเองไว้ก่อน แต่ถ้าใครรู้เนี่ยมีสูตรมีทริคอะไรเนี่ยมาแชร์ได้นะ เพราะว่าผมไม่ใช่แบบมือเก่าสำหรับการรีเซิร์ฟเนาะ ผมเป็นมือใหม่เป็น baby เลยหน่อมแนมเลยเนี่ย ทุกคนสามารถสอนผมได้นะ ทุกคนเป็นรุ่นพี่ผมหมดเลยเนี่ย เออผมเป็นศิษย์น้อง <chuckles> ศิษย์น้องที่น่ารัก เออ ซึ่งผมก็ซื้อนี่สามแพ็คเลยนะ เพราะว่าฟาร์มเอาหลายๆอย่างเนาะ คือเอาเลเวล อันนี้ก็ไปฟาร์มเอาการ์ด อี พี ไว้อัพอุปกรณ์นั่นเองนะ ผมซื้อสามแพ็คเลย แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นโซนลดราคานะ โซนลดราคานี้ก็ สายเติมนี่หว่า เออ สายเติมอันนี้ก็ไม่ได้เอาเนาะ อ่ะ ก็ประมาณนี้นะสำหรับสายฟรี อันนี้ก็จากที่คิดไว้ อ้า มีอีกอย่างหนึ่งที่ผมซื้อทุกคน นี่ตรงนี้ ตรงนี้เกือบลืมเลย นี่ฝึกขั้นพิเศษนะทุกคน อันนี้ผมกดซื้อด้วยนะ นี่กดซื้อ หนึ่ง อันนะทุกคน ผมกดซื้อ หนึ่ง อัน หนึ่ง ตั๋ว หนึ่ง ตั๋ว แล้วก็ในส่วนของลานประลองอันนี้ผมกดซื้อเหมือนกันนะ ก็คือผมพยายามกดซื้อเพื่อที่จะฟาร์มให้ได้รางวัลตรงนี้หมดนั่นเองนะทุกคน อันนี้ก็คือสำหรับสายฟรี เออ สายฟรีสายใช้เพชรผมซื้อตามนี้นะ ไม่มีนอกเหนือจากนี้แหละที่คิดไว้ เออ ไม่มีแล้ว ใช่ ไม่มีแล้วทุกคน เฮ้ย ๆ ทุกคนผมลืม แพ็คสายฟรีผมซื้อตรงนี้ด้วย เออ อันนี้ลืม ลืม ลืม กลับมาพูดก่อน สายฟรีผมซื้อนี้ด้วย ห้า อัน ซื้อเลย ห้า อัน เอาตั๋วแดง เพราะว่าจะได้รีบเอาปู่บอมนั่นเองทุกคน อันนี้ต้องทำเนี่ย เหลืออีกห้าวันเอง จริงๆก็ทันนะ ไม่รู้ผมจะซื้อทำไม ใช่ไหม ห้าคูณห้า ยี่สิบห้า ลบไป ยี่สิบห้า ก็เหลือ หนึ่งร้อยหกสิบห้า ก็จริงๆผมว่าก็น่าจะทันมั้งอีกห้าวัน หนึ่งร้อยหกสิบห้า เออ ไม่ต้องซื้อแพ็คก็ได้ เพราะว่ามันก็มีกิจแจกอะไรเยอะมากเลยนะทุกคน เนี่ยอย่างนี้เดี๋ยวก็ได้อีกสิบอัน แล้วเดี๋ยวมีเล่นตรงนี้อีก ฮีโร่ปีศาจเนี่ย ก็ได้เรื่อยๆอีกถูกไหม เนี่ยมีเปล่า มีเปล่าตั๋วแดง เนี่ยมีตั๋วแดงอยู่ เออ มันก็ได้เรื่อยๆทุกคน ก็เนี่ยอาจจะไม่ต้องซื้อก็ได้ แต่ผมก็ซื้อไปแล้วนั่นเองนะคน แล้วก็ในส่วนโฆษณาผมลืมพูดไป โฆษณาเนี่ยผมเอาเพชรอย่างเดียวเลยนะ ผมไม่เอาพลังงานเลย เพราะผมมองว่าพลังงานมันไม่คุ้มอะ เออ วันแรกผมมานั่งนับแล้ว คือวันแรกผมเลเวลประมาณ ยี่สิบหก มั้ง แล้วผมนั่งนับแล้วว่าถ้าสมมติผมเอาพลังงานเนี่ยผมจะเลเวล ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ไหม ปรากฏว่าก็ไม่ เออ แต่อย่าลืมนะผมซื้อแพ็คตอนเลเวล ยี่สิบ ด้วย ซึ่งนั้นได้ สามร้อย พลังงานมั้ง เพราะเนี่ยอันนี้ก็แล้วแต่คนเนาะ อาจจะเก็บไว้ดูตอน ตอนเย็นๆก็ได้ว่าเฮ้ยเราจะเลเวลถึงเกณฑ์ที่เราอยากได้หรือยัง ถ้าสมมุติถึงแล้วก็เอาเป็นเพชรแทน แต่ถ้าไม่ถึงก็เอาเป็นพลังงาน ก็ลองคำนวณดูคือ เจ็ด ครั้งคูณ สามสิบ พลังงานก็คือ สองร้อยสิบ พลังงาน สองร้อยสิบ อี พี นั่นเองนะทุกคน อันนี้คือแพ็คที่ซื้อนะ จริงๆสายฟรีเนี่ยผมว่าจะซื้อแพ็คนี้ด้วย เพราะผมเคยทำคลิปแล้วเนาะว่าแพ็คนี้คุ้ม สัปดาห์ที่สอง อันนี้ก็คุ้มนั่นเอง เออ มีอยู่สองสัปดาห์แหละที่คุ้ม ก็เดี๋ยวจะซื้อแต่ว่าตอนนี้ดองไว้ก่อน เพราะว่ามันเหลืออีกตั้ง สามสิบสาม วัน อย่าลืมว่าเราต้องเก็บเพชรไปซื้อตั๋วดำด้วย เออ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็ประมาณนี้ทุกคน อันนี้คือแพ็คที่ซื้อนะ ต่อไปจะเป็นเกี่ยวกับสายเติมเนาะว่าผมซื้ออะไรบ้าง แน่นอนว่าสายเติมสิ่งแรกที่ผมซื้อเนี่ยก็คือ support สมาคม อันนี้ต้องซื้ออยู่แล้วนะ สายเติมทุกคนต้องซื้ออันนี้เป็นขั้นต่ำ เพราะมันเป็นแพ็คที่คุ้มที่สุดในเกมนี้แล้วนะทุกคน ถัดมาเนี่ยผมก็มาซื้อแพ็คนี้ทุกคน อยู่ในโซนลดราคา สัปดาห์แล้วก็นี่นั่นเองทุกคน ผมซื้อการ์ดสัปดาห์มือใหม่พิเศษนะ ซึ่งเนี่ยซื้อครั้งหนึ่งอยู่ได้ เจ็ด วัน ซึ่งกดซื้อครั้งแรกเนี่ยเราจะได้ หนึ่งร้อยสี่สิบ เพชร แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราจะได้ตั๋วแดงวันละหนึ่งใบ แล้วก็ สามสิบ พลังงานวันละ สามสิบ เนาะ แล้วก็โก้เนี่ยวันละ หนึ่งหมื่น โก้นั่นเอง เพชรเนี่ยได้แค่ครั้งเดียวนะ แต่ไอ้สามอันเนี่ยคือได้ทุกวัน ซึ่งจริงแพ็คเนี่ยไม่คุ้มนะทุกคน ไม่คุ้มมากๆเลย แต่ว่าผมอะมองเห็นมาตั้งนานแล้ว คือตั้งแต่ผมเล่นเซิร์ฟเวอร์ สามสี่อะผมเล่นมาแบบปีหนึ่งอะผมมองว่าเฮ้ยแพ็คนี้เกมทำมาทำไมวะ เออ แบบค้างไว้มาก แพ็คนี้ก็ไม่คุ้มใครมันจะซื้อใช่ไหม ผมก็เลยมองว่า เออ หรือว่ามันบอกสำหรับเซิร์ฟเวอร์ใหม่ ผมก็เลยซื้อละกัน เออ อาจจะทำมาเพื่อเซิร์ฟเวอร์ใหม่นี่คิดเองแต่ไม่รู้จริงเปล่า เพราะส่วนตัวผมมองว่าเซิร์ฟเวอร์ใหม่ก็ไม่ค่อยคุ้ม แต่อาจจะคุ้มก็ได้ได้ สามสิบ พลังงานหรือ สามสิบ อี พี เลยนะ สามสิบ อี พี จำเป็นไหมเนี่ย ไหนดูซิ อ่า นี่ไง ถ้าผมไม่ได้ สามสิบ อี พี ผมไม่เลเวล สามสิบหก นะทุกคน เออ ก็จำเป็นละมั้ง <chuckles> นะ เออ ก็ ก็ไม่รู้แหละ แต่ผมก็ซื้อมา คือมันคันมือด้วยแหละ อยากลองซื้อสักครั้งหนึ่ง ซึ่งบอกเลยว่าผมซื้อแค่สัปดาห์แรกนะ สัปดาห์ถัดไปผมไม่ซื้อแล้ว เพราะผมมองว่ามันไม่คุ้ม เอาเงินไปซื้อตั๋วดำยังคุ้มกว่าทุกคน อ่ะ อันนี้ก็คือแพ็คที่สองนะ แพ็คที่สามแน่นอนว่าก็เป็นคัมภีร์ อี พี นะทุกคน อันนี้ผมซื้อแน่นอนอยู่แล้วนะ อันเนี้ยเปิดขายวันที่สองนะทุกคน วันที่สองแล้วก็น่าจะเลเวลสิบแปดมั้ง เพราะว่ามันเป็นขั้นต่ำอะ ขั้นต่ำเลเวลสิบแปด เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็ซื้อวันที่สองนั่นเองนะทุกคน อันนี้ สามสิบเก้า บาทคุ้มมากนะทุกคน และอันต่อไปก็จะเป็นแพ็คมือใหม่ อันนี้ซื้ออยู่แล้วนะ สายเติมผมแนะนำเลยว่าซื้อเพราะว่าคุ้มมาก
余裕よ、ほんとバカね。
แค่สามสิบเก้าบาทเราได้ทัตสึมากิร่างบิกินี่ แค่นี้ก็คุ้มแล้วทุกคนเห็นปะ เฉิดฉายดูเฉิดฉายปะ ฟิว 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 ฟุ้งฟริ้ง มีเอฟเฟกต์ดวงดาว โอ้โห ทัตสึมากิบิกินี่ทุกคน แค่เห็นแบบนี้ก็ชื่นใจแล้วอะ แค่นี้ก็คุ้มแล้วทุกคน เออ แต่นี่คือเราได้ตั๋วแดงอีกสิบใบ
余裕よ、ほんとバカね。
แค่นั้นไม่พอทุกคนเรายังได้ตั๋วม่วงอีกสามใบด้วยนะ คือเป็นอะไรที่คุ้มมาก เพชรอีกเก้าร้อยเพชร คือแบบสุดอะทุกคน สุดจริง แพ็คนี้ คือแค่เปิดแพ็คนะเอาจริง แค่เปิดมาฟังเนี่ย แค่นี้ก็แบบคุ้มแล้วอะ ได้ยินเสียงน้องบ่นน้องพูดเนี่ยคือแบบฟินคุ้มแล้วทุกคน
余裕よ、ほんとバカね。
พูดตรงๆนะ ใครเป็นแฟนเกม One Punch Man น่าจะเข้าใจแหละ <chuckles> เอ้ย ไม่ใช่แฟนเพลง แฟนเกม One Punch Man เอ้ย แฟนเกม ไม่ใช่แฟนเกม แฟนอนิเมะ One Punch Man เฉยๆ เออ ไม่ต้องเป็นแฟนเกมหรอก แค่แฟนอนิเมะเนี่ย ก็น่าจะเข้าใจแล้วนั่นเองนะทุกคน แล้วต่อไปที่ผมซื้อเนี่ยก็ ก็เหมือนจะมีแพ็คหนึ่งที่ผมซื้อทุกคน เดี๋ยวผมเอารูปมาแปะแล้วกันเนาะ มันเป็นแพ็คตอนที่ถึงเลเวลยี่สิบ ซึ่งจริงๆเนี่ยแพ็คนี้ไม่คุ้มนะ แต่ว่าเนื่องจากว่าไอ้แพ็คที่มาทุกๆเลเวลยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ อะไรพวกเนี้ย มันไม่มีแพ็คไหนคุ้มเลยอยู่แล้วนั่นเอง ซึ่งผมก็รู้สึกว่าเฮ้ย ไหนๆแล้วมาเล่นเซิร์ฟเวอร์ใหม่ก็ลองกดสักแพ็คหนึ่งละกัน เออ แล้วแพ็คอื่นๆค่อยไม่กด ซึ่งผมก็กดแพงที่สุดไปเลยนั่นเองนะ แต่จริงไม่คุ้ม แต่ผมก็กดไปแล้วนั่นเองนะทุกคน <chuckles> เออ ไม่คุ้มจริงแพง คือไปซื้อตั๋วดำดีกว่านะ มันราคาประมาณ สามร้อย กว่ามั้ง ซึ่งถ้าเปรียบเทียบเป็นตั๋วดำเนี่ยได้ประมาณ สิบ ถึง ยี่สิบ ใบอะ เออ คือแบบคุ้มกว่า เพราะว่าเลเวลเราอาจจะมากกว่า สิบ เลเวล แต่ถ้าเราได้ตัว ยู อาร์ ก่อนก็ชนะอยู่ดี นั่นเองนะทุกคน อันนี้ก็เป็นแพ็คสำหรับสายเติมนะ จริงๆผมจะซื้อแพ็คไอ้นี่ด้วย ไอ้แพ็คที่มันจะมาขายอะ ยังไม่ใช่แพ็คที่มันเป็นถาวรอะ กดรับอะไรถาวรสักอย่างเป็นแพ็คถาวร อันนั้นก็กะจะซื้อเหมือนกันนะ แต่ว่ามันยังไม่มานั่นเองทุกคน เออ มันยังไม่มานะ ต่อไปเนี่ยผมต้องพูดอะไรต่ออะ อ๋อ รีวิวตัวละครก็คือตอนเนี้ยผมมีพลังอยู่ที่ แปดหมื่นสองร้อยสิบห้า นะทุกคน ซึ่งตัวละครเนี่ยผมมีตามนี้เลย อ่ะ เดี๋ยวเลื่อนให้ดู เลื่อนให้ดู เลื่อนให้ดู นี่ตามนี้เลย ตามนี้เลย อันนี้คือสุ่มได้นะ ตัว เอส อาร์ ตัวแรกที่ผมสุ่มได้เนี่ยก็คือด้วงนะทุกคน เออ ด้วง เออ ก็ ก็เสียใจนิดนึงคือไม่ได้อยากได้ อยากได้ฟีนิกซ์แต่สุ่มได้ด้วง อ่า แล้วคอเนี่ยตอนแรกผมใช้บาคุซันแต่เปลี่ยนมาใช้คอเด็กเมื่อเร็วๆนี้นั่นเองนะทุกคน
何それ、くだらないな。
แล้วก็ไอตัวเนี้ยผมเปิดจากแพ็คนี้ทุกคน เปิดจากแพ็คที่ผมกดรับได้จากเว็บไซต์เนาะ เออ ซึ่งจริงๆเนี่ยผม จริงๆไม่ได้อยากกดรับหรอกแต่ว่าผมต้องมาฟาร์มตรงนี้ไงฟาร์มว่าจะทำตัวไหนห้าดาวผมก็เลยเอาเป็นตัวนี้กันเพราะว่าตัวเนี้ยมันมี passive ลดพลังโจมตีฝั่งฮีโร่อยู่เพราะเนี่ยผมก็เลยเอามานั่นเองนะเออเผื่อทำห้าดาวแต่พอได้โซนิกเนี่ยเปลี่ยนเป็นโซนิกซึ่งไอตัวพวกเนี้ยผมไม่คิดจะทำห้าดาวอยู่แล้วมันเป็นตัวที่แบบกีกี้อ่ะเดี๋ยวได้เจนอส ยู อาร์ จาก support มาผมว่าตัวที่เหลือไม่จำเป็นเลยปั้นแค่โซนิกกับเจนอสก็พอนะทุกคนเอออันนี้ก็ประมาณนี้นะทีมแบบไม่ได้เน้นปั้นเน้นอะไรอุปกรณ์นี้ก็เฉยๆเออก็ใส่เท่าที่มีได้นั่นเองทุกคน ไม่ได้ซีเรียสอะไรจริงๆเนี่ยถ้าเราจะเน้นปั้นพลังนะทุกคนเราไม่ต้องตีบวกให้เลเวลสูงสุดแค่อันใดอันหนึ่งทุกคนแต่กระจายไปทุกตัวเลยเพราะว่า เวลาที่เราตีบวกเนี่ยผมให้ดูเนาะ
何それ、くだらないな。
ตีบวกเห็นเปล่า สามสิบห้าไปสามสิบหกบวกเก้าใช่ไหมพลังโจมตีบวกเก้าแต่ว่าเลเวลศูนย์ไปเลเวลหนึ่งก็บวกเก้าเหมือนกันซึ่งพลังโจมตีที่เพิ่มเท่าๆกันเนี่ยมันก็เพิ่มพลังให้ทีมเท่าๆกันเหมือนกันแต่ว่าทรัพยากรที่ใช้เห็นเปล่ามันจะต่างกันอันนี้ยี่สิบสามอันนี้ใช้หนึ่งเพราะเนี่ยอันนี้ก็ไม่คุ้มอ่ะเดี๋ยวผมลองทำให้ดูกันเนาะว่ามันไม่คุ้มไงอ่ะขอปลดน้องนิดนึงนะปลดน้องนะอ่ะปลด reset นะ reset อ่ะได้หนึ่งร้อยห้าสิบห้าเนาะอ่ะตอนแรกผมได้ แปดหมื่นสองร้อย นิดๆถูกไหม แปดหมื่นสองร้อย นิดๆอ่ะเดี๋ยวตอนนี้ผมจะมาตีบวกแบบกระจายให้ดูเนาะก็สิบ สิบถูกไหมสิบอันนี้ก็สิบละกัน อ่ะสิบห้าก็ได้สิบห้า ยังใช้สองอยู่ อ่ะใช้สามแล้วไม่เอาเอาถึง ประมาณสิบห้า สิบห้าพอยี่สิบเห็นปะ แปดหมื่นสี่ร้อยห้าสิบห้า แล้วเห็นปะมันเยอะกว่าเมื่อกี้นะเมื่อกี้ไม่ได้เท่านี้นะเออเมื่อกี้ไม่ได้เท่านี้นะอันนี้จะพันแล้วนะอันนี้ผมไปตีบวกกระจายได้เห็นปะ อันนี้ตีบวกหนึ่งทีบวกสิบสองแล้วถ้าเป็น เอช พี เอช พี ไม่ต้องมีอันนี้อยู่ เอาถึงสิบก็พอ เห็นปะ แปดหมื่น แปดหมื่นหกแล้วเออเห็นปะถ้าตีบวกกระจายมันจะได้เยอะกว่าทุกคนอันนี้บวกทีละสิบสองเหมือนกันโอเคตีบวกได้ ก็อันนี้หน่อยกัน ก็สิบใช้สองแล้วใช้สองแล้วเห็นปะจะแปดหมื่นหนึ่งแล้วเนี่ยมันเป็นเทคนิคทุกคนวิธีปั้นพลังมันไม่มีอะไรเลยมันมันแค่ทำแบบเนี้ยเออกระจายกระจายเนาะแต่ผมขี้เกียจผมก็กดทีเดียวเลยสามสิบ สามสิบอย่างเงี้ยเน้นตัว damage ด้วยอะไรไงเนาะมันมีเรื่องของลานประลองอีกอะไรแบบนั้นนะคนอันนี้คือ ไอ ดี ผมนะแล้วก็ตัวละครผมนั่นเองนะคนเฮ้ยมีภารกิจสำเร็จขอเก็บหน่อย อ๋อเลเวลสิบห้าโอเคต่อไปผมก็จะมาพูดเรื่องกิลด์แล้วกันเนาะพูดตัวละครไปแล้วมาดูกิลด์กันดีกว่าซึ่งกิลด์เนี่ยจริงๆผมไม่ได้จะสร้างกิลด์หรอกแต่ว่าผมได้ตั๋วมาฟรีจากการซื้อแพ็คทัตซึมากิไงทุกคนนี่แพ็คนี้ นี่ผมก็เลยได้ตั๋วกิลด์มาผมก็เลยโอเคลองสร้างกิลด์แล้วกันซึ่งผมก็คิดไม่ออกจะเอาชื่ออะไรก็เลยเอาชื่อช่องเนาะ OverWatcher เอา Over มาบวกคำว่า One Punch Man ก็เป็น Overpunk นั่นเองนะคน Overpunk หรือ Overpunk ก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าผมไม่เคยเป็นหัวกิลด์มาก่อนนะเป็นหัวกิลด์ครั้งแรกเป็นแบบหน่อมน้ำเลยเนี่ยใครแบบรู้วิธีบริหารกิลด์อะไรก็มาแชร์เทคนิคกันได้นะซึ่ง ผมก็เพิ่งมาตั้งวันนี้เองว่าเฮ้ยคนที่จะเข้าได้ต้องเลเวลสามสิบนะพลังขอเป็น ห้าหมื่น แล้วกันเพราะว่าผมพลัง แปดหมื่น แล้วไงผมก็แบบเกือบครึ่งหนึ่งเลยนะ ห้าหมื่น อะคือค่อนข้างน้อยเออเพราะฉะนั้นผมก็เลยเท่านี้เอ๊ะแต่ผมเป็นสายเติมนะสายฟรีอาจจะน้อยกว่านี้หรือเปล่าเฮ้ยแต่คนนี้น่าจะเป็นสายฟรีเปล่าอืมได้นี้ด้วยอาได้นี้อาเราพูดถึงไหนแล้วอ๋ออันนี้ผมพูดถึงตัวนี้ใช่ไหมกลับมาเรื่องกิลด์ต่อเฮ้ยผมพูดกลับไปกลับมาเนี่ยอัดคลิปใหม่ดีไหมเนี่ย <chuckles> หรือตัดต่อดีตัดต่อย้ายมาตำแหน่งนู้นตำแหน่งนี้แต่เดี๋ยวมันจะไม่ โฟลว์ เดี๋ยวมันจะไม่ โฟลว์ หรือมันจะ โฟลว์ กว่าก็ไม่รู้เหมือนกันอากิลด์เนี่ยผมก็อย่างที่บอกเนาะผมบริหารไม่ค่อยเป็นเนี่ยใครรู้ก็ชี้แนะได้นะเออซึ่งสมาชิกกิลด์เนี่ยผมก็พยายามกลับมาคัดแล้วกันเนาะคือวันแรกเนี่ยผมไม่ได้คัดหรอกแต่วันที่สองเนี่ยผมมาคัดแล้วผมก็ดูใครออฟไลน์เกินแบบหกชั่วโมงเนี่ยขึ้นหกชั่วโมงเนี่ยผมก็เตะเลยเพราะว่าคือวันนี้วันเสาร์อาทิตย์ถ้าเกินหกชั่วโมงผมเตะแต่ถ้าสมมุติเป็นวันจันทร์ถึงวันศุกร์เนี่ยเกินแปดชั่วโมงผมถึงจะเตะนะอันนี้คือเกณฑ์เกณฑ์ขั้นต่ำของผมนะล้วนซ่าบ้ากีฬาครับผมอันนี้ต้องเสียใจด้วยนะคือแบบหกชั่วโมงอะวันเสาร์อาทิตย์อะคือหายไปหกชั่วโมงชัดเจนเลยว่าไม่ได้กดรับพลังงานทุกคนพลังงานตรงนี้เนี่ยเห็นไหมเนี่ยมันจะมีให้กดรับอยู่ทุกๆตอนเก้าโมงถึงเที่ยงอะไรเงี้ยเออซึ่งถ้าไม่ได้ออฟไลน์ถึงหกชั่วโมงเนี่ยแน่นอนว่าอดรับแน่นอนอย่างเช่นตอนเนี้ยสองทุ่มหักไปหกชั่วโมงก็คือตอนบ่ายสอง สิบสี่นาฬิกาซึ่งแพ็กพลังงานที่รับได้คือ สิบห้าถึงสิบแปด ซึ่งมันอยู่ในช่วงนั้นแล้วเพราะฉะนั้นผมเตะเลยเออดูเกณฑ์ง่ายๆหกชั่วโมงเตะหกชั่วโมงเตะทุกคนแต่ถ้าเป็นวันจันทร์ถึงวันศุกร์เนี่ยผมมองว่าเฮ้ยบางทีเราเรียนอยู่ไงอะเราอาจจะไม่ว่างเนี่ยผมก็เลยให้เป็นแปดชั่วโมงกันแปดชั่วโมงเนี่ยเรียนแปดโมงถึงสิบหกโมงเนี่ยมันก็เลิกเรียนแล้วก็น่าจะเล่นได้งั้นไม่เอาแปดแล้วกันเผื่อแบบไม่ว่างอีกให้สิบชั่วโมงเลยเออให้สิบชั่วโมงเลยแต่ว่าวันจันทร์ถึงวันถึงวันอาทิตย์เออวันจันทร์ถึงวันศุกร์คือสิบชั่วโมงแต่ว่าวันศุกร์ถึงวันเสาร์ขอเป็นหกชั่วโมงแล้วกันอันนี้ห้าแล้วนะห้าแล้วนะกลับมาเล่นด่วนห้าต่อไปหกชั่วโมงไม่มีแล้วมีน้อยมีน้อยนี่เข้าได้เนี่ยมีกิลด์อยู่แค่ยี่สิบเก้าคนเองเออกลับมาเล่นได้นะเข้าร่วมกิลด์เฮ้ยขนมฮีโร่ฟูมิชอบจังมีคนไทยเข้ากิลด์เนี่ยเออคือแบบอย่างน้อยก็เป็นเพื่อนคือไม่รู้ว่าตามมาจากช่องผมหรือเปล่าหรือว่าเป็น No name ไม่รู้จักผมเหมือนกันนี้ก็ไม่รู้เนาะแต่ก็นั่นแหละอะคริสต์มาสคริสต์มาสขอเป็นตานี้แล้วกันปัจจุบันอะไรอะอ๋ออ๋อต้องปลดล็อกก่อนเหรอเราอะไรดีเอาเป็นคล้ายๆรูปรูปชื่อช่องผมก็อันนี้แล้วกันเนาะ <chuckles> เป็นวงกลมวงกลมคล้ายดวงตาไง The Overwatcher เออหลายคนอาจจะอ่านว่า The Overwatcher แต่ภาษาอังกฤษพวกคำที่เป็นสลักเนี่ยอ่านออกเสียงเป็นสลักเนี่ยเราจะใช้คำว่า The ก็จะเป็น The Overwatcher อามาจากโจโจ้อะ The O The O ว่าไปนั่นอ่าก็ประมาณนี้นะในส่วนของกิลด์กิลด์ก็ไม่มีอะไรเลยก็ช่วยทีมอะไรยังไงบริจาคให้หมดความทรงจำเนี่ยมีก็แจกนะทุกคนแต่อันนี้ผมมีแต่ว่าผมผมขาดเหมือนกันยังไม่ครบนะถ้าครบแล้วเนี่ยจะแจกแต่ตอนนี้ยังไม่ครบนะเพราะฉะนั้นก็แจกไม่ได้อ่าก็ประมาณนี้นะทุกคนสำหรับกิลด์กิลด์ไม่มีอะไรแล้วก็นี่ดีใจมากเลยทุกคนมากดหมดจนได้ลบสี่ร้อยหกสิบสี่คือแบบคุ้มจัดคุ้มจริงๆทุกคนคุ้มจริงๆอ่าแล้วก็ในส่วนของสมาชิกไม่มีอะไรแล้วมั้งอืม ว่าไม่มีอะไร แล้วก็ตอนนี้เล่นเกมกิลด์ได้แล้วใช่ไหม เกมกิลด์ผมก็เล่นไปเรียบร้อยเนาะ อันนี้ก็ไม่มีอะไร เกมกิลด์นี่ผมเล่นขำๆเลย เอาผ่านเฉยๆนะทุกคน อ่า นี่อันนี้ผมตะลึงมากเลย มีคนได้ หกพันหกร้อย คือใช้สูตรบั๊กที่ผมเคยทำคลิปไปหรือเปล่า เออ อันนี้เดี๋ยวใครไม่รู้เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้แล้วกันเนาะ เออ มีบั๊กอยู่ทำได้เรื่อยเลย เป็นหลักหมื่นก็ยังได้เลยทุกคน อ๋อ ผมลืมพูดเลย จริงๆนะผมมีกล่องได้ทัตสึมุกินะ เออ ไม่ใช่ทัตสึมุกิ ฟูบุกิ เออ มีคนถามด้วยว่าทำไมผมไม่เอาฟูบุกิ นี่ ถ้าถามว่าทำไมผมไม่เอาฟูบุกิใช่ไหม คำตอบง่ายเลยคือฟูบุกิร่างเนี่ยไม่มีชุดบิกินี่ เอ้ยไม่ใช่ คือตอนเนี้ยผมอะทีมที่ผมมีเนี่ยมันสามารถแบกคอนเทนต์ พี วี อี ได้หมดแล้วทุกคน เห็นปะ พี วี อี ผ่านหมดเลย สามดาวหมดเลย แบกได้หมดเลย เออ แบกได้หมดเลย กิลตีบอสอะไรพวกเนี้ยผมก็ ผมก็ไหว ไหวไง เออ ตีไหวไง ผมดูอันดับซิ เนี่ยผมก็อันดับสามที่โหลดีกว่า <laughs> โอ้ย อันดับสามที่โหล เอา เอานี้ก็ได้บอลนี้ บอลนี้ผมที่หนึ่งเห็นปะ เออ เนี่ยผมไม่ต้องฟูบุกิผมก็ที่หนึ่ง เห็นปะ เออ ที่หนึ่งได้ไงวะ <chuckles> งงเหมือนกัน เพราะว่ากิลผมเนี่ยมีคนที่พลังเยอะกว่าผมอีกนะ เนี่ยดูกิลนะพลังเยอะกว่า แปดหมื่น มีไหม มี เนี่ยเห็นปะ คุณเบนเนี่ยเห็นปะ แปดหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบแปด เยอะกว่านะเนี่ยคุณเบน โอ้โห โคตรเท่เลย จับสายยืดอก เออ อันนี้คือที่หนึ่งในกิลผมนะตอนนี้นะ เออ ซึ่งผมก็เลย คือผมเล่น พี วี อี ผ่านหมดแล้วไง ผมก็เลยไม่รู้จะเอาไปทำไม คือตัวเนี้ยจริงๆ คือเอาไปเล่นแบบ พี วี พี ทุกคนไปแบบแบกด่านคอนเทนต์อะไรแบบนั้นเนาะ ซึ่งผมก็ยังไม่โฟกัสเรื่อง พี วี พี ไง เพราะว่าเดี๋ยวสัปดาห์ สองสัปดาห์หน้าผมได้ เจนอส ยู อาร์ แล้วไอ้ตัวเนี้ยก็ไม่จำเป็นแล้ว คือแค่มี เจนอส ยู อาร์ ทุกตัวระดับ เอส อาร์ ไม่จำเป็นเลยทุกคน เพราะฉะนั้นผมก็เลยยังไม่เอาละกัน เพราะว่า เจนอส ระดับ ยู อาร์ เป็นตัวละครฝั่งฮีโร่ ซึ่งผมอะมี เจนอส ยู อาร์ ก็สามารถแบกคอนเทนต์ฝั่งฮีโร่ได้ไง แต่ฝั่งปีศาจล่ะผมไม่มี เพราะฉะนั้นผมก็เลยเล็งฝั่งปีศาจซึ่งจะเป็นราชาลึกระดับ เอส อาร์ บวกนั่นเอง ซึ่งจริงๆเนี่ยเราสามารถสุ่มราชาลึกระดับ เอส อาร์ บวกได้จากตู้นะ แต่ว่าผมไม่เชื่อมั่นในดวงไง คือผมสุ่มตัวนี้ไปผมไม่ได้ตัวฟีนิกซ์เลยทุกคน ผมได้แต่อะไรได้ดวง ได้เด็ก ได้ตัวนี้ ได้ตัวนี้ คือแบบได้แต่เกลือ เก็ตป่ะ เออ ได้แต่เกลือ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะไปคาดหวังว่าได้ราชาลึกหรอ แล้วผมจะไปคาดหวังว่าตู้นี้ผมจะได้ราชาลึกไหม ผมก็เลยแบบ ไม่ละกัน เออ ไม่ละกัน เอา เอาอย่างน้อยเผื่อได้ราชาลูกแก้วเนาะ เผื่อได้ลูกแก้วราชาเนี่ยผมก็เก็บอันนี้ไว้ก่อน เผื่อจะปั้นเป็นราชาลึกระดับ เอส อาร์ บวกมาแบกคอนเทนต์ฝั่งปีศาจนั่นเอง และอย่าลืมว่าเกมแบกกาโร่ด้วยนะ เออ เกม เกมไม่ใช่แบก คือเกมแจกกาโร่ด้วย ฉะนั้นเนี่ยผมขอ save ไปก่อนละกันฝั่งฮีโร่เนี่ยมัน full แล้ว ผมจะเอาฟูบุกิ เอส อาร์ ไปทำไมก็ไม่รู้เนาะ หาตัวแบกทีมฝั่งปีศาจดีกว่านะ เพราะว่ากว่าฝั่งปีศาจจะได้เนี่ยก็ต้องเป็นตัวโบรอนเนาะ หรือว่าอีกตัวหนึ่งก็คือตัวกิโลกิโล ซึ่งกิโลกิโลมันก็เอา เอา คือราชาอาจจะเล่นไม่ได้ใน meta กิโลกิโลก็จริง แต่อย่างน้อยมันก็มี damage นิดนึงละกัน เออ เอามาแบกได้นิดนึงนั่นเองนะคน นี่ที่พูดไปเนาะแพ็คเลเวลมันไม่คุ้มเลยผมไม่ซื้อ <chuckles> เออข้ามไปนั่นเองนะคน อันนี้คือพูดหมดแล้วเนาะต่อไปก็เป็นเรื่องของสิ่งที่ผมทำแล้วกันเนาะว่าผมทำอะไรบ้างก็คือผมก็เล่นเหมือนทุกคนอะคือเล่นจนกว่าจะเล่นไม่ได้นั่นเองเล่นทุกด่านเล่นทุกอย่างเล่นจนกว่าพลังงานจะหมดนั่นเองทุกคนอันนี้พลังงานกลับมาแล้วเดี๋ยวต้องฟาร์มหน่อยฟาร์มหน่อยฟาร์มหน่อยพลังงานกลับมาแล้วเออพลังงานกลับมาเล่นให้หมดเลยนี่โอเคมีอีกไหมมีอีกไหมเนี่ย มูดา โหมดอาชูล่านะเนี่ยมีอะไรก็ใช้ให้หมดผมใช้หมดเลยเล่นโหมดไหนได้เล่นให้หมดอะไรที่ฟรีเล่นได้เล่นให้หมดผมเล่นหมดอะเอาง่ายคือผมเล่นหมดคือส่วนเนี้ยผมคิดว่าทุกคนรู้อยู่แล้วแหละวิธีเล่นจนตันทุกอย่างเนาะมันมันไม่มีอะไรมากคือเล่นจนกว่ามันจะไม่มีคอนเทนต์ให้เล่นแต่ละวันนั่นเองนะคนอาสุดท้ายเนี่ยผมก็จะมาพูดเรื่องอันดับแล้วกันเนาะอันดับอามาดูอันดับหน่อยดีกว่าในเรื่องของพลังเนี่ยผมอันดับอยู่ที่เจ็ดสิบห้านะทุกคนก็นะแปดหมื่นหนึ่งพันเจ็ดสิบห้าคนที่ได้ที่หนึ่งเนี่ยคือรหัสหลักหกแปดห้าหายโอเสียใจด้วยนะทุกคนแต่ก็ไม่เป็นไรมาเล่นเซิร์ฟเดียวกันเนาะอ่าเป็นคนไทยด้วยมั้งเนี่ยอยู่เซิร์ฟเอ่ออยู่กิลด์ ที เอช อันนี้คืออันดับหนึ่งนะแต่ว่าในใน เอ็ม เอ็ม อาร์ เอ๊ยไม่ใช่ เอ็ม อาร์ ในลานประลองอยู่อันดับสามซึ่งตัวละครเนี่ยก็ได้ปู่บอมไปแล้วนะอ่าก็ไม่แปลกใจเออไม่แปลกใจอันดับอันดับต้นส่วนใหญ่ก็เป็นสายเติมอยู่แล้วก็น่าจะหาตั๋วแดงได้ง่ายอยู่แล้วเนาะแล้วก็ดาวเนี่ยโอ้โฮจัดเต็มเหมือนกันเนี่ยสามดาวหมดแล้วเหรอเนี่ยเฮ้ยไวเหมือนกันเนี่ย เติมหนึ่งใบเทาห้าใบแดงครับชิลๆหนึ่งใบเทาห้าใบแดงคืออะไรอะคือคือหนึ่งตั๋วดำอ๋อหนึ่งใบเทาอาแบงค์พันหนึ่งพันห้าร้อยบาทหนึ่งพันห้าร้อยบาทก็เติมพอๆกับผมนะผมเติมประมาณอ่าเกือบพันเติมประมาณเกือบพันแต่ว่าผมไม่ได้รีบใช้ผมดองไว้อยู่เออผมดองไว้อยู่แต่คนนี้อาจจะรีบใช้หรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันเออเขาอาจจะมีทริกหรือเปล่าอันนี้มาสอนผมด้วยใครคือคนนี้ก็มาสอนหน่อยทริกที่แบบสามารถซื้อแพ็กที่ผมพูดไปแล้วสามารถปั้นพลังได้ขนาดนี้เออหรืออาจจะเป็นเรื่องการอัปอ่าอาวุธหรือเปล่าอุปกรณ์ที่ผมพูดไปเงียบๆอันคนนี้ชื่ออะไรนะเงียบๆเทียบยากอ่า สายฟรี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เฮ้ยจริงเปล่าเนี่ยสายฟรี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ขนาดนี้เลยเหรอเฮ้ย จริงเปล่าเนี่ยแชร์แชร์สูตรหน่อยสิทำไงอะสายฟรี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทำไงให้ได้ขนาดเนี้ยเฮ้ยมันทำได้ด้วยเหรอ <chuckles> เฮ้ยตะลึงตะลึงอันนี้มาแชร์หน่อยมาแชร์หน่อยมาเล่นแก้เบื่อนะคนนี้อ๋อนี่ขนาดมาเล่นขำๆแก้เบื่อนะโอ้โฮสุดจัดนะเออพลังนี่ก็พอๆกันเลยต่อไปมาดูเรื่องผ่านด่านแล้วกันผ่านด่านเนี่ยมันจะเป็นในเรื่องของการนับดาวทุกคนนับดาวเนี่ยคือนับตรงเนี้ยมารวมกันเท่าไรเท่าไรเนาะเออซึ่งอันดับเนี่ยมันก็จะคล้ายๆกันมันจะตัดกันที่ level ใคร level เยอะกว่าก็เปิดด่านได้มากกว่าก็จะสามารถไปได้อันดับที่ดีกว่านั่นเองนะอย่างเช่นคนนี้เวลสามสิบเจ็ดก็สามสิบเจ็ดเนี่ยจะได้ด่านเท่ากันเลยคือสามห้าสี่ สามห้าสี่ถ้าเป็นสามสิบหกเนี่ยก็จะอยู่ที่สามสามหกเนาะเท่าผมเลยเนี่ยเออซึ่งอันดับเนี่ยมันจะวัดกันว่าใครมาเล่นไวกว่านั่นเองเช่นใครอยากอันดับต้นๆก็ตื่นมาเลยตีห้านะตีห้าเล่นเลยก็จะได้อันดับหนึ่งไปนั่นเองนะทุกคนเออซื้อพลังงานซื้ออะไรได้อันดับหนึ่งประมาณนั้นซึ่งผมเนี่ยจริงๆผมอันดับเก้าสิบสี่แต่จริงก็คือเท่ากับคนเนี้ยแหละเออแต่ผมไม่ได้รีบเล่นไงไม่ได้รีบตื่นอะไรมาเล่นขนาดนั้นเนาะต่อไปก็เป็นตัวละครสุดแกร่งนะสุดแกร่งของผมเนี่ยก็เป็นเจนอสนั่นเองเจนอสของผมก็ หมื่นเจ็ดพัน แต่ว่าคนอื่นก็ Third Time คุณ Third Time นี่คือ สองหมื่นห้าพัน อ๋อไม่ใช่ สองหมื่นห้าพัน พลัง ตัวละครเท่าไหร่อะมันไม่ได้บอกแยกเหรออ๋อบอกแยกเปล่า ไหนดูซิอาบอกแยกแล้วบอกแยกแล้วคือตัวละครเนี่ยสองหมื่นห้าพันสองร้อยเก้าสิบแปดเลยโอ้โฮ ขนาด level สามสิบหกเนี่ย level เท่าผมด้วยเปล่าเนี่ยใช่ไหม level เท่าผมอะ level เท่าผมด้วยนะแต่ว่าพลังนี่คือปั้นสุดเลยนะปั้นสุดเลยนะโอ้โฮที่หนึ่ง กิลด์ ที เอช หมดเลยนี่หว่ากิลด์คนไทยก็ดียินดีด้วยเออเป็นกิลด์คนไทยก็ยินดีอยู่แล้วเนาะอาต่อไปมาดูอันดับกิลด์ดีกว่าเนาะตัวละครสุดแกร่งก็ไม่มีอะไรอันดับไม่ติด top ร้อยด้วยไม่ผ่านด่าน top ร้อยนะ top ร้อยอยู่แต่แต่ว่ามันอันนั้นไงตัวละครแกร่งสุดพลังพลังก็ top ร้อยอยู่ top ร้อยอยู่ <chuckles> ถึงจะพูดว่า top ร้อยแต่จริงมันห่างกับคนที่อันดับร้อยกว่าไม่เท่าไรเนาะต่อไปกิลด์ก็คือ top ร้อยอยู่แล้วเนาะเพราะว่ากิลด์มันมีถึงร้อยกิลด์ไหมเนี่ยไหนดูซิมีถึงร้อยกิลด์ไหม มีถึงไหมไหนเลื่อนไปเฮ้ยถึงทุกคนมีร้อยกว่ากิลด์เนาะก็นั่นแหละผมอันดับที่สิบแปดจริงๆผมมองว่ากิลด์เนี่ยอาจจะตัดที่ top สิบซึ่งผมไม่ติดนะซึ่งก็นั่นแหละเพราะว่าผมไม่ค่อยคัดคนเท่าไรเนาะผมเน้นเล่นแบบมิตรภาพเรามาเล่นแบบ joy ๆกันใครที่แบบติดตามผมอยากเล่นกับผมก็เข้ากิลด์มาได้นะผมยินดีรับเข้ากิลด์ถ้าถึงเกณฑ์ที่ผมคัดไว้เนาะเกเกณฑ์ที่ผมคัดไว้ก็คือเท่านี้เลยเออผมยินดีพยายามเตะคนอื่นที่ไม่เล่นออกให้นะนี่ level สามสิบ สามสิบคือผม level สามสิบหกแล้วเนี่ยผมมองว่าคนอื่นก็ควรจะน้อยกว่าผมประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ อะ สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบหกก็คือลดไปสี่แล้วกันเหลือสามสิบสองผมปัดให้เหลือสามสิบเลยพลังนี่คือ ห้าหมื่น ผม แปดหมื่น ก็เกือบครึ่งอะเออผมมองว่าน่าจะเป็นขั้นต่ำเนาะเออก็เข้ามาจอยได้กิลด์อันดับสิบแปดนะส่วนกิลด์อันดับหนึ่งคือ ที เอช ก็หัวหน้ากิลด์มาเล่นแก้เบื่ออันนี้ขนาดมาเล่นแก้เบื่อนะอันดับหนึ่งนะอันดับสองชินิกามิก็ไม่รู้จักเหมือนกันนี้มาจากอะไรไม่ทราบเหมือนกันนะ Active on Club อันนี้น่าจะเป็นกิลด์ต่างชาติเนาะแต่อันนี้กิลด์คนไทยไม่ on หนึ่งวันเตะอุ๊ยอันนี้ใจดีกว่าผมอีกนะผมแบบอันนี้เลยอ๋อแต่เขาคัดคนโหดกว่าผมอยู่สามสิบสี่ หกหมื่นอื้อฮือขอเศษ เอส อาร์ จะขึ้นไวๆครับอาอันนี้เข้าใจได้เนาะอ๋ออ๋อใช่ๆเหมือนเหมือนได้ยินอยู่นะว่าคนที่มาเล่นตอนแรกเนี่ยให้ขอเศษเป็น เอส อาร์ แทนอย่าไปขอเศษ เอส อาร์ เนาะเออแต่กิลด์ผมไม่ซีเรียสยังไงก็ได้ไม่ on หนึ่งวันบินโอ้เหมือนกันเลย เซเว่นอีเลฟเว่น นี่ไงมีคนเล่นเซิร์ฟเวอร์นี้เพราะเป็น เซเว่นอีเลฟเว่น เหมือนผมเลยเออเอาจริงเซิร์ฟเวอร์เนี่ยผมเล็งมาตั้งแต่ปีก่อนแล้วทุกคนเล็งมานานมากเลยเพราะว่าปกติการจะไปเล่นเซิร์ฟเวอร์ใหม่เซิร์ฟเวอร์หนึ่งเนี่ยผมเป็นคนที่ไม่หนีไปเรื่อยๆเนาะไม่ได้เล่นรีเซิร์ฟไปเรื่อยๆเพราะเนี่ยผมจะเล่นแค่เซิร์ฟนั้นเซิร์ฟเวอร์เดียวซึ่งผมก็เล็งเซิร์ฟเวอร์ที่มันมีความหมายกับตัวผมเนาะซึ่งตัวเลขที่มีความหมายก็ เซเว่นอีเลฟเว่น นะทุกคนพวกตองห้า ห้าห้าห้า หกหกเจ็ดเจ็ดอันนี้ผมผมไม่ค่อยมีอะไรที่ relate เกี่ยวกับตัวผมเนาะซึ่งผมก็เล็งไว้แหละช่วงที่เกมเปิดทุกๆสามวันตอนนั้นผมดีใจมากเลยเพราะว่าถ้าเปิดทุกๆสามวันจริงเนี่ยผมจะได้เล่นวันที่ยี่สิบห้าธันวาคมวันคริสต์มาสพอดีเลยแต่อยู่เกมเปลี่ยนมาเปิดทุกๆสองวันไงผมก็เลยได้เล่นวันที่ยี่สิบเก้าพฤศจิกายนแทนนะทุกคนก็ไม่เป็นไรก็ถือว่าดีไปเนาะนี้ เซเว่นอีเลฟเว่น ไม่ต่อรองไล่ออกอาไม่ต่อรองกิลด์นี้เข้าใจคือถ้าไม่ต่อรองก็ต้องไล่ออกอยู่แล้วเนาะ เดี๋ยวนะอันนี้ เซเว่นอีเลฟเว่น ของแท้อันนี้ เซเว่นอีเลฟเว่น ของปลอม <chuckles> ของแท้เซเว่นมันจะเขียนแบบนี้เฮ้ยแต่แต่ แต่เหมือนเหมือนมันจะมีตัวหนึ่งเป็นพิมพ์เล็กนะ เซเว่นอีเลฟเว่นเนี่ยถ้าทุกคนจำได้มันจะมีตัวหนึ่งเป็นพิมพ์เล็กนะถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะเดี๋ยวผมขอ search ภาพแล้วกันเนาะเดี๋ยวผมเอามาภาพมาแปะให้แล้วกันนะภาพ เซเว่นอีเลฟเว่น เซเว่นอีเลฟเว่นไหนดูซิโลโก้ มันจะมีอาตัว N เป็นพิมพ์เล็กทุกคนอันนี้ยังไม่ถูกนะยังยัง incorrect อยู่เออยัง incorrect อยู่คือมันจะเป็น เจ็ด อีเลฟเว่น แล้วตัว N เป็นตัวเล็กนะทุกคนเผื่อไม่รู้ไปดูรูปได้เดี๋ยวผมแปะรูปให้อยู่แล้วเนาะอ่ะแล้วก็พลังไม่ค่อยห่างกันเนาะที่หนึ่งถึงที่สามอืมก็ดีแล้วแหละเป็นกิลด์คนไทยเนี่ยผมยินดีอยู่แล้วเออน้อยคนไทยเฮ้ยเราเป็นเซิร์ฟเวอร์เอเชียเราต้องสุดเราต้องสุดทุกคนเออส่วนใครที่มาเล่นกับผมเนี่ยอยากมาจอยกับผมก็มาได้นะผมไม่ได้เล่นซีเรียสแต่ก็มีเกณฑ์ขั้นต่ำอยู่เหมือนกันเนาะว่าอะไรยังไงเนาะอ่ะก็ประมาณนี้อ่ะประมาณนี้ทุกคนสำหรับรีวิวเซิร์ฟเวอร์ เซเว่นอีเลฟเว่น สำหรับเซิร์ฟเวอร์ที่สองของผมนะอ่ะก็ประมาณนี้นะงั้นวันนี้ผมก็ไม่มีอะไรแล้วขอทุกคนโชคดีไม่เกลือวางแผนอะไรก็เป็นไปตามแผนหวังอะไรก็ไปตามที่หวังนะแต่ถ้าอะไรๆไม่เป็นใจเนี่ยก็ถือว่าซวยแทนผมละกันแล้วถ้ามีความเห็นหรือไอเดียอะไรก็อย่าลืมมาคอมเมนต์ใต้คลิปนี้กันด้วยนะงั้นไว้เจอกันใหม่ See you นะครับทุกคน